ผู้หญิงคนหนึ่งนะ ขับรถ ไปทำธุระ พอถึงที่หมาย นะ เธอก็ จอดรถไว้ริมถนน นะแล้วก็ ออกจากรถไปทำธุระ ทำธุระเสร็จ กลับมาที่รถ ขณะที่กำลังสตาร์ทรถเนี่ยก็เห็น แบงค์ร้อยนะ มันเสียบอยู่ ที่ ปัดน้ำฝน นะตรงกระจกนะ นอกรถ เธอก็เลยลงจากรถเนี่ย เพื่อที่จะไปเอาแบงค์ แต่ขณะที่ นะกำลังจะ หยิบแบงค์ร้อยเนี่ยออกจากที่ปัดน้ำฝนเนี่ย ก็มีชายแปลกหน้านี้ รีบนะ เข้าไปในรถเลยของเธอ ปิดประตูแล้วก็ ขับรถ หนีไปเลยนะ ผู้หญิงคนนั้นก็ ตกใจนะ รถของตัวแท้ๆนี่ตอนนี้ มีคนอื่นขับไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะตามหารถคืนได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นวิธีการนะของมิจฉาชีพ ที่เริ่มจะระบาด ที่จริงก็ทำกันมานานแล้วแต่ว่าตอนหลังก็ ทำกันมากขึ้นนะ ก็คอยนะมิจฉาชีพเนี่ยคอยจ้อง นะเวลาใครจอดรถ ออกไปทำธุระข้างนอกนี่ เขาจะเอาธนบัตรนี่ เสียบไว้ นะตรงที่ปัดน้ำฝน เจ้าของรถเนี่ย เวลาสตาร์ทรถนี่ก็ต้องเห็นแล้วนะ และร้อยทั้งร้อยเนี่ยหรือเกือบจะร้อยทั้งร้อยเลย ก็ต้องลงจากรถนะ อาจจะเป็นเพราะว่า มีลาภลอยมาแล้ว นะมีเงินแบงค์ร้อยก็ดีแบงค์500ก็ดีเสียบอยู่นี่ จะเมินเฉยได้อย่างไรนะ คงมีความอยากได้ เกิดขึ้นมา พอลงจากรถเท่านั้นแหละนะแล้วประตูยังไม่ทันปิดเลย นะมันก็เป็นโอกาสดีนะที่มิจฉาชีพนี่จะเข้าไปสวมรอย ขับรถหนีไปเลย พวกมิจฉาชีพนี่ก็ฉลาดนะ ในเรื่องจุดอ่อนของมนุษย์ รู้ว่า จะทำอย่างไรเนี่ยให้คนเนี่ย ลืมตัว เพราะถ้าคนไม่ลืมตัวเนี่ย มิจฉาชีพก็หลอกได้ยากนะ วิธีหนึ่งทำให้ลืมตัวคือว่าเกิดความอยาก เห็นแบงค์เนี่ยอยากได้ บางคนอาจจะไม่อยากได้ทีเดียวนะแต่ว่าอยากจะรู้อยากจะเห็นว่าเอ๊ะ ใครมาเสียบอะไรไว้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาต้องการล่อให้เกิดความอยาก อยากได้ก็ต้องลงจากรถไป นะ ก็เปิดช่องให้เขาเนี่ยนะ ขับรถหนีไปได้ เวลาเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยนะ ในการมีสติหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเกิดความเฉลียวใจ มันจะช่วยได้มากนะ เพราะว่าอะไรที่มันดูดีเนี่ย หรือว่า ดูง่ายเกินไปเนี่ย มัน ดูจะไม่ชอบมาพากล คนเราถ้าฉุกคิดหรือเฉลียวใจนะว่าเอ๊ะ ใครเอาแบงค์ร้อยมาเสียบไว้เนี่ย มันไม่ธรรมดาแล้วล่ะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทันเอ๊ะนะ ความอยากมันขึ้นหน้าก่อน อยากได้ พออยากได้เนี่ย มันไม่เปิดช่องให้สติได้ทำงานนะ เกิดการฉุกคิดหรือการเฉลียวใจ ถ้าฉุกคิดหรือเฉลียวใจนะ ก็ทำให้เนี่ย ยังไม่ลงจากรถนะ เพราะว่ามันไม่ชอบมาพากลแน่ อะไรที่มันดูง่ายๆดูดีๆเนี่ยหรือว่าเหมือนกับลาภลอยนี่ต้องระวังนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนก็โดนหลอก เพราะแอปเงินกู้นี่มากเลยนะ ทุกวันนี้เนี่ยคนก็เดือดร้อนเรื่องเงินเยอะ ก็เปิดช่องให้พวกมิจฉาชีพมาในคราบของแอปเงินกู้นะ แอปเงินกู้นี่ก็จะมีอะไรล่อใจหลายอย่างนะเช่น ได้เงินทันทีเลยนะ ไม่โอเอไม่ต้องรีรอได้เงินทันทีเลย ไอ้แบบนี้เนี่ยนะ มันดี เกินไป มันง่ายเกินไป บางทีคนเราเนี่ยก็ชอบอะไรที่มัน ง่ายๆนะ ชอบอะไรที่มันทันใจ โดยเฉพาะถ้าเป็นลาภเนี่ย หรือเป็นเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย อะไรที่มันง่ายอะไรที่มันสบาย ถ้าเรารู้จักเอะใจ รู้จักฉุกคิดหรือเฉลียวใจสักหน่อยเนี่ย ก็ ยากนะที่จะตกเป็นเหยื่อ เพราะผู้ที่จะมา ล่อหลอกนะ คนเราเนี่ยหรือพวกที่จะมาตบทรัพย์เนี่ยอย่างแรกที่ก็ต้องทำคือทำให้เกิด อารมณ์บางอย่างขึ้นเช่นเกิดความโลภเกิดความอยากได้ ถึงตอนนั้นแหละก็จะไม่เฉลียวใจ ผลีผลามทันที แอปเงินกู้ก็เหมือนกันนะโอ้ย ยืมเงินได้อย่างรวดเร็วทันใจ แต่พอ ยืมเงินเข้าไปนี่โหลำบากเลยนะ ดอกเบี้ยสูง แถมยังข่มขู่ นะ ตามขู่ บางทีก็ตามแบล็กเมล์ เพราะว่าพอยืมเงินเขาเนี่ยต้องไปกดลิงก์อะไรของเขาบางอย่าง ทำให้เขาเนี่ยสามารถจะเข้าถึง ข้อมูลส่วนตัว แม้กระทั่งรูปภาพ แม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ของคนรู้จัก ไอ้พวกนี้เนี่ยเป็น เครื่องมืออย่างดีของผู้มิจฉาชีพนะ ที่จะมา ตามเล่นงานเรา เพื่อบังคับให้เราจ่ายเงิน ไม่ใช่คืนเขาอย่างเดียวนั้น เพราะว่า ต้องจ่ายเงินให้กับเขามากกว่าเงินต้นที่ยืมซิ เสียผู้เสียคนไปเยอะแล้ว นะบางคนก็ฆ่าตัวตายไปเลย เพราะว่า หนี้บานเบิดเลยนะเพิ่มเป็น10 เท่าก็มี แถมไม่จ่ายนี่เขาจะไป ปล่อยข่าวลือให้กับ พวก เครือข่ายที่เรารู้จักเพราะว่าเขามีเบอร์โทรศัพท์ งั้นถ้าเกิดว่าเวลาเราเจอเรื่องพวกนี้เนี่ยนะ ฉุกคิดไว้ก่อน รู้จักเฉลียวใจ พอเรารู้สึกฉุกคิดเนี่ยมันก็จะ ได้คิดนะว่าเนี่ยมันคงจะต้องมีอะไรพิรุธ อย่างถ้าเป็นกรณีแบบนี้เอาเงินเสียบไว้ในช่องหรือในที่ปัดน้ำฝนเนี่ย เห็นแล้วนี่อย่าเพิ่งลงจากรถนะ ขับรถไปเลย เพราะคนผู้มิจฉาชีพนี่เขารออยู่ใกล้ๆนะ บางทีเราไม่ทันสังเกตก็รออยู่ใกล้ๆพอเราลงจากรถนี่เขาก็เข้ามาเสียบเลย เข้ามานั่งเลย นอกจากความอยากหรือความโลภแล้วเนี่ยบางทีก็ กระตุ้นความกลัวนะ อย่างที่เห็นอยู่บ่อยๆหรือที่มีข่าวอยู่บ่อยๆพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มา ส่งข้อความหรือว่าโทรศัพท์มาบอกว่าเนี่ย พบว่าเนี่ยเรา มีการฟอกเงิน นะมีหลักฐานอยู่ในบัญชีธนาคาร นะหรือว่า พบหลักฐานว่าเราไปเกี่ยวข้องนะ กับแก๊งค้ายา ให้รีบติดต่อ DSI เพื่อมาชี้แจง พอเจอวันนี้คนก็กลัว นะเขาให้กดลิงก์ก็กด แต่บางทีก็ กระตุ้นให้เราโกรธนะ เขียนข้อความมา ต่อว่าด่าทอให้เรารุนแรงหาว่า เราไปทำร้ายเขาอย่างง้นอย่างนี้หาว่าเราไปคอมเมนต์ไปว่าเขาอย่างง้นอย่างนี้ ไม่เชื่อนี่ก็ให้ไปดูนะ แล้วก็ให้ลิงก์มา ไอ้ความตื่นตกใจก็ดีความโกรธก็ดีถูกเขาด่านี่ นะมันอยากจะตอบโต้ กดลิงก์เข้าไปนี่ก็เสร็จนะ พวกนี้ก็สามารถจะเข้าไปแฮ็กข้อมูล เอาเงินจากธนาคารจากบัญชีธนาคารได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะมันกระตุ้นถ้ากระตุ้นความโลภไม่ได้ก็กระตุ้นความกลัวความโกรธ เพราะอารมณ์นี้เกิดขึ้นทีไรเนี่ยลืมตัว ขาดสติ ไม่ทันยั้งคิด แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักฉุกคิดสักหน่อยนะแม้เราจะไม่รู้ความจริงคืออะไรแต่ฉุกคิดสักหน่อยเอะใจสักหน่อย จะไม่ผีผลาม นะ จะนั่งคิดไตร่ตรองว่าจะทำยังไง แล้วถึงตอนนั้นก็อาจจะรู้ว่าเนี่ยสงสัยนี่เป็น อุบายของพวกมิจฉาชีพ นะเราก็จะไม่หลงตกเป็นเหยื่อเขาได้ง่ายๆการรู้จักเอ๊ะรู้จักฉุกใจคิดหรือเฉลียวใจนี่สำคัญมากนะ เพราะว่าไม่งั้นนี่ จะพลาดท่าเสียที นะไม่ถูกหลอกด้วยพวกมิจฉาชีพก็ถูกหลอก เพราะว่า มีคนมา อยากจะล้วงเงินในกระเป๋าเรานะ โดยวิธีการที่ถูกกฎหมายก็มีเยอะนะ เอาเราก็เตรียมรับพร อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขอให้ทผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชฌตุ โดยฉับพลันสัพเพปูเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปัณณรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ อันตรายทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ทิฏฐิคายุโกภวะ มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน อาโรธรรมา ยุวันโนสุขังพลัง คืออายุวันนาสุขะภระ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ทุกสัพพเทวตาอาราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ โสสีภาวันตุเต จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด